ต่อไปจะทำการวัดสัญลักษณ์ของขาหนึ่งขาสามของ ไอ จี บี ที นะครับ ก็คือใช้ component tester นะฮะขาหนึ่งขาสามหรือขา gate กับขา emitter นั่นเองครับ ขา gate ขา emitter นะครับ ตรงกลางเป็น collector นะฮะขาสี่นะสัญลักษณ์เป็นรูปอย่างนี้ถูกต้องนะครับ อย่างเงี้ยถูกต้องใช้ได้นะครับ ตัวที่สองสัญลักษณ์ถูกต้องนะฮะสัญลักษณ์ถูกต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวที่สามจะเหมือนตัวที่หนึ่งครับหนึ่งกับสามจะคู่กันนะครับ ตัวที่สี่ก็จะเหมือนกับตัวที่สองอันนี้ถูกต้องถูกต้องแล้วนะครับ <coughs> แสดงว่าภาคภาคไดไม่น่าจะมีปัญหา ภาคไดก็คือมี R ได R gate นะฮะ R gate คือตัวนี้ R gate ตัวที่ต่อจากขา gate นะนี่นะฮะเสร็จแล้วก็ <coughs> มันก็จะโยงไปที่ opto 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 สองตัวเนี่ยนะสองตัวนี้จะตัวที่หนึ่งก็คือตัวซ้ายสุดของ opto เนี่ยจะคือตัว ไอ จี บี ที ตัวที่หนึ่งนะ opto ตัวที่สองจะเป็น ไอ จี บี ที output ตัวที่สามนะคือวงจรจะเดินมาตรงนี้ครับไฟนะ opto ตัวที่สามก็จะเข้ามาที่ ไอ จี บี ที ตัวที่สองนะครับ ตัวที่ opto ตัวที่สี่ก็จะเข้ามาที่ ไอ จี บี ที ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่นะแต่แล้วค่าพวกนี้เมื่อกี้คาดว่าไม่เสีย เราก็ต้องมาเช็คดูนะเช็คด้วย component เนี่ย มันก็จะ <coughs> มันจะไม่เสียเพราะมันจะเอียงนิดนึงนะนะครับ ครับก็มันอยู่ในวงจรมันก็จะมีรูปแปลกๆซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกต้องไหมใช่ไหม แต่ว่า เราวัด แต่ทุกๆตัว นะหมายความว่าแต่ละตัวเทียบกันนะนะ ตัว ตัวนี้มันค่าสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด โอห์มนะต้องใช้ตัว แว่น ตัวนี้ครับส่องดู จะเห็นชัดเจนแน่นอนนะ <coughs> ไม่มีอะไรรอดจากไอ้ตัวนี้แล้วมันขยาย สองพระได้เนี่ยนะสองพระ สี่สิบเจ็ด อาร์ ศูนย์ คือสี่สิบเจ็ดโอห์ม นะสี่ สี่ สี่เจ็ดโอห์มสองตัวแล้วก็ สี่สิบเก้า จุดเก้า เค นะครับ สี่เก้าเก้าสองคือ สี่เก้าจุดเก้า เค นะ ก็เหมือนกันนะครับ สี่ตัวนี้จะเป็น ไอ จี บี ที output นะค่าก็จะเป็น เหมือนกันชุดเดียวกันนะครับ มี Zener ตัวหนึ่งนะ การวัด Zener ก็เดี๋ยวค่อยวัด ทีหนึ่ง การวัด R นั้น เราใช้ มัลติมิเตอร์ ตัวเลขวัดได้ค่า ถูกต้องกว่านะคือเป็นค่าที่บอกออกมาเลยว่ามันได้ค่าเท่าไหร่นะตามค่าที่ เป็นโค้ดตรงนี้ไหมนะ ก็ดูที่ ปรับไปที่สเกลสเกลโอห์มนะฮะ สี่สิบเจ็ดจุดห้านะครับ อืมก็คือไอ้จุดห้าเนี่ยมันเป็นความต้านทานสาย ประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก โอห์มเนี่ย แต่ว่าอาตัวนี้ใช้ได้ ตัวถัดมาก็ใช้ได้นะครับถูกต้อง สี่สิบเจ็ด จุดห้า ตัว ตัวนี้ค่าจริงมัน สี่สิบเก้าจุดเก้า เค นะ สี่สิบเก้าจุดเก้า เค แต่ว่ามัน ได้ค่า สามสิบสามจุดแปด เค ใช่ไหม สามสิบสามจุดแปด เค ซึ่งมันวัดอยู่ในวงจรนะซึ่งก็ เราต้องถอดออกมาวัดเป่าออกมาวัดจะดีกว่านะครับแต่ว่ามันอยู่ในออเดอร์ เค โอห์มเหมือนกันนะก็แล้วก็สัญลักษณ์มันก็ถูกต้องเพราะนั้น ตัวนี้เป่าออกมาวัด สัก ตัวหนึ่งก็ได้ค่า สี่สิบเก้าจุดเก้า เค ก็ถือว่าถูกต้องทั้งทั้งสี่ตัว ที่อยู่กับ ไอ จี บี ที ทั้งสี่นะฮะ ทีนี้ก็ถูก สี่สิบเจ็ดจุดห้า สี่สิบเจ็ดจุดห้า สามสิบสี่ K สามสิบสามจุดเก้า K นะ ก็ใกล้เคียงกับตัวแรกนะครับ ของไอ R gate ของ ไอ จี บี ที ตัวแรกนะ ทีนี้ตัวที่สามเนี่ยก็มันจะวางไม่เหมือนกับตัวที่หนึ่งที่สองก็ไม่เป็นไรนะ สิบเจ็ดจุดห้า สิบเจ็ดจุดห้า อันนี้สี่สิบแปด K อืม ตอนนี้จะใกล้กับค่าจริงเลยนะ สิบเจ็ดจุดห้า K สิบเจ็ดจุดห้า โอเคเลย ตัวนี้สามสาม K ก็โอเคนะ สรุปคือมีตัวนี้แปลกนิดหนึ่ง ตัวที่ ตัวที่สามเนี่ยนะ ตัวที่สาม สี่แปด K R gate นะครับ R gate ที่วัดอยู่อ๋อตัวที่สองวัดอีกทีเป็น สี่สิบแปด K นะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบางที่อาจจะวัดอืม อืม แสดงว่า <coughs> อืม วัดกับขั้วแล้วปรากฏว่ามันได้เป็นค่าจริงนะ ใกล้เคียงนะ สี่แปดจุดแปด เนี่ยนะ คือมันต่ออยู่กับอยู่ในวงจร เพราะนั้นมันก็ค่าสลับข้างแล้วมันไม่เท่ากัน ก็ก็เราถือว่าค่าที่ใกล้เคียงค่าจริง สี่สิบเก้าจุดเก้า เค เนี่ยถูกต้องละ เพราะนั้นก็ก็แสดงว่ามันถูกต้องนะครับ ลองสลับตัวนี้ดูอืมโอเค เพราะนั้นก็คือ R gate ชุดนี้โอเคเลยนะ Zener ก็คงโอเคนะครับ วัดดูนะครับ วัดดู <coughs> วัด Zener ไดโอดเนี่ยใช้ Component Test นะมันมันมันอยู่ในวงจรมันก็เลยเป็นลักษณะนี้นะ ก็ถูกต้องคือไม่ช็อตอ่ะนะฮะ คือพวกนี้เสียสมองก็คือช็อต ช็อตก็เส้นตรง แล้วก็ แต่ละตัว Zener แต่ละตัวก็ มีสัญลักษณ์ เหมือนกันแสดงว่า มันถูกต้องไม่เสียนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดู วัด ไอ จี บี ที วัดตรง ขา ไอ จี บี ที นะครับ <coughs> ในส่วนที่เป็นวงจร พี เอฟ ซี พี เอฟ ซี คือ วงจรรักษาแรงดันนั่นเอง <coughs> Power Factor Correction นะ Correction คือการแก้ไขหรือการรักษาแรงดันนั่นเองนะครับ Power Factor คือกำลัง องค์ประกอบกำลังนะครับคือ Power Factor คือรักษาแรงดันให้คงที่นะ ก็ วัดขาหนึ่งกับขาสามนะ ตัวตัว ตัวที่ห้าเนี่ยมันจะเป็นตัวมาจากคอปเตอร์ตัวที่ห้า เป็นวงจรป้องกัน นะตัวหนึ่งนะครับวันนี้ ตัวที่ หกเป็น พี เอฟ ซี พี เอฟ ซี ก็ จะวัดได้ ขาหนึ่งขาสามจะเป็นเส้นตรงนะเป็นเส้นตรงเลยนะครับ นี่เป็นเส้นตรง นี่คือถูกต้องนะ ไม่ใช่ท็อตนะเป็นเส้นตรง วงจรเป็นงั้นนะ <coughs> ถ้าวัดสองสามก็จะไม่ขึ้นนะ เส้นตรงนะแน่นอนนะ <coughs> กับ นกวัดซีเนอร์ มีฟิวตัวหนึ่งนะค่าฟิว ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีแปลกๆเหมือนกันนะ ซีเนอร์ นี้ ซีเนอร์ตัวนี้ <coughs> โอเคนะ อืมสองตัวที่อยู่ติดกันเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ถูกต้อง มาวัดตัวสองตัวติดกันนี้ก่อนแล้วกันนะ ครับดีดี ครับ นี่ก็ <coughs> Zener ตัว ตัวนี้มันขึ้นตรงหมดหมดเลยใช่ไหม ขึ้นตรงนี้อาจจะใช้ได้ ก็ได้นะเพราะมันอยู่ในวงจรนะนะ ก็ คือเราดูค่า <coughs> การวัดสัญลักษณ์ของ ขาหนึ่งสามพวกนี้มันมันมันโอเคแล้วเนี่ย <coughs> ก็อาจจะ Zener ตัวนี้อาจจะไม่ไม่เสียนะ คือถ้ามันช็อตเนี่ยมันจะ ขึ้นตรงทั้งสองข้างนะอืม อันนี้มัน มัน ไม่ขึ้นแล้วก็ ขึ้นนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ตัวนี้ แสดงไม่ชัดนะ <coughs> ทีนี้เรา วัด ตัว ตัว R ที่อยู่ใน อยู่กับไอตัวขาต่างๆของ ไอ จี บี ที นะ ซึ่งมันเป็นค่า ยี่สิบสอง โอห์มนะ ยี่สิบสอง โอห์ม ถูกต้องนะครับ ภาพไม่โฟกัสนะอืม เราตัวโฟกัสมันก็เลยแบบ มือเราไปจิกอยู่ หน้ากล้องมันก็จะ ไม่รู้โฟกัสตรงไหน ถูกต้องนะครับ ก็วัดไปเงี้ยทุกทุก ตัว ได้ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องนะครับ ตอนชุดชุดนี้ก็ไม่มีอะไรเสียนะ ก็ คือ ไอ จี บี ที ส่วนที่เสียคือส่วนที่อยู่เผาไอเป็นเป็น ไอ จี บี ที output สี่ตัวนี่แหละนะครับ ซึ่งจริงแล้วเสียไปสามนะครับเสียไปสาม อืม แต่ว่าก็ก็ <coughs> มันก็ไม่ได้ลามถึงตัว ตัว opto นะเพราะทางเดินของ ขา ไอ จี บี ที ไปถึง opto เนี่ย จากขา gate ขา R กับ Zener ตรงนี้มันมันไม่เสียนะครับ ก็ถือว่า โอเคครับ วัดตัว ซีเนอร์ดู อ๋อเป็นเป็นสเกลโอห์มอยู่ ก็ ถ้าสงสัยก็ออกมาเป่าวัดดูนะอืมเป่าออกมาวัดดู นะครับ แต่คิดว่าไม่น่าเสียนะ